เจริญพร พุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกา ชาวพุทธ อาตมาภาพพระประหลัดอนุชาตินลินโท เจ้าวาดวัดนครชุมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตร นำโอกาสนี้อาตมาภาพจะนำพา พุทธศาสนิกชนนะ มาชม อุโบสถนะที่อยู่คู่วัดนครชุมซึ่งเป็น ศาสนสถานนะภายในวัด ที่มีอายุ ก็เกือบเก้าร้อยปีนะโดยประมาณที่โยมเห็นอยู่นี้นะก็คือเป็นศิลปะทรงไทยตั้งแต่ยุคสุโขทัยสืบมา เพราะว่าวัดนครชุมนั้น มีประวัติที่ยาวนาน นะตั้งแต่ยุค กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแล้วก็เป็นวัดที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบสถ์อุโบสถหลังนี้ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าเป็นโบสถ์มหาอุด ที่บอกว่าโบสถ์มหาอุดนั้น นายโยมจะเห็นว่าทางด้านหน้านี้มีประตูอยู่ตรง ประตูทางเข้าอยู่ด้าน หน้าอุโบสถนะเพียงประตูเดียว หรืออีกคติหนึ่งบอกว่า ศิลปะสุโขทัยที่ก่อสร้างนี้จะมองเห็นเป็น ไม่มีช่อง หน้าต่าง แต่ก็จะเรียกว่าเป็นช่องระบายลมนะที่เป็นช่องระแนงที่มองเห็น นะจากด้านใน เข้ามาเป็นช่องนะระแนงเป็นซี่ซี่ซี่เป็นช่องลมเพื่อใช้ระบาย ความร้อนหรือว่าระบายลมอุโบสถหลังนี้ยังมีคงสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ชาวบ้านบอกว่าเดิมจะมีประตูทางเข้าด้านเดียว แต่ปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ได้เจาะเป็นซุ้มประตูออกไปข้างด้านหลัง นะก็เลยมีประตูทางเข้าเป็นสองด้านแต่ ตามคติก็ยังเชื่อว่าเป็นโบสถ์มหาอุดอยู่นะโบสถ์มหาอุดก็คือโบสถ์ที่มี ประตูทางเข้าทางเดียวหรือว่ามีแต่ประตูแล้วไม่มีหน้าต่างส่วนใบสีมารอบอุโบสถนะโยมก็ยังเห็นเป็นหินนะแผ่นศิลา นะที่มีลักษณะคุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คือตั้งแต่ยุคเดิมนะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในโอกาสนี้อาตมาภาพไม่มีสิ่งอื่นใดฝาก เป็นข้อคิดคติธรรมกับพุทธศาสนิกชน ชาวพุทธ หรือว่า ประชาชนทั้งหลาย ก็ฝากเจริญในธรรมกับญาติโยมให้ดำรงมั่นในคุณธรรมแห่งศีลห้า ที่ทำให้เราเจริญชีวิตอยู่ด้วยกันร่วมกันอย่างสงบสุขนั่นเอง ก็ขอ เจริญในธรรม
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและผู้ที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคล วัดนครชุม เมืองเก่าจังหวัดพิจิตร เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์สาธารณวัตถุและโบราณสถาน ณ วัดนครชุม เมืองเก่าจังหวัดพิจิตร ติดต่อทางวัดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สาม